สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นะฮะมากันที่เรื่องแรกครับก็มีเรื่องราวของราสมุสฮอยลุนนะฮะตามรายงานจากเทเลกราฟครับมีการระบุว่า Manchester United เตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวราสมุสฮอยลุนอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับนี่คือตัวเลือกอันดับแรกที่แมนยูต้องการนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้แมนยูได้มีการตัดในรายของตัวเลือกหลักคนก่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างเช่นแฮร์รี่เคนแล้วก็โอซิมเฮนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการดันฮอยลุนขึ้นมาเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตำแหน่งพื้นที่ศูนย์หน้านะครับแมนยูเนี่ยเชื่อว่าดีลเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินราคาค่าตัวที่แมนยูพร้อมจ่ายอาจจะสักประมาณ50ล้านปอนด์นะครับถึงแม้ว่าทางสโมสรเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินแล้วก็การเทคโอเวอร์อยู่ก็ตามนะครับแต่ว่ามีความมั่นใจว่ากระบวนการเนี่ยจะสำเร็จแล้วก็แมนยูสามารถบรรลุเกี่ยวกับข้อตกลงได้ทางฝั่งของนักเตะแล้วก็ทางฝั่งของอาตาลันตาตัวเลือกของแมนยูเนี่ยไม่ได้มีเพียงแต่ราสมุสฮอยลุนเท่านั้นครับตอนนี้มีในรายของโคโรมูนี่ของทางแฟรงก์เฟิร์ตด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเทนฮากเนี่ยมีการเลือกไปที่ฮอยลุนมากกว่านะครับหรือว่าชื่นชอบฮอยลุนมากกว่านั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นเทเลกราฟบอกว่าแมนยูกำลังมองถึงการขายแฮร์รี่แม็กไกวร์จาดอนซานโชเฟร็ดแม็กโทมินีมาร์ซิยาวอเล็กเตลิสแอนโทนีอิลลันกานะครับเอริกบายี่เพื่อเป็นการนำงบประมาณจากการขายเนี่ยไปลงทุนในเรื่องของการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาอีกด้วยนะครับช่วงนี้ดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากสั่งลุยแบบเต็มกำลังนะฮะเนื่องจากว่าการเตะช่วง pre-season เนี่ยมันใกล้ที่จะเกิดขึ้นแล้วนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องมีสักประมาณ2ราย3รายที่เป็นนักเตะใหม่จะได้แบบจูนกันติดตั้งแต่แรกนะครับทำให้ตอนนี้เมสันเมาท์มาแล้วนะฮะแล้วก็ตามแผนในช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยหรือก่อนที่จะเตะช่วง pre-season เนี่ยต้องมีโอนาน่าหรือตำแหน่งผู้รักษาประตูหรือตำแหน่งศูนย์หน้าเข้ามาอีก2รายด้วยกันนะครับมันก็เป็นไปตามสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการเลยนะตั้งแต่มีการให้สัมภาษณ์ก่อนจบซีซั่นเสียอีกนะฮะเรื่องของการซื้อนักเตะรายใหม่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีผมก็เห็นด้วยนะที่ต้องเร่งเรื่องของการซื้อนักเตะรายใหม่ก่อนที่จะมีการเตรียมทีมอย่างเป็นทางการเพื่อแบบไม่ให้เป็นแบบการเสียเวลาไปในตัวด้วยนะฮะเพราะว่าซัมเมอร์ก่อนๆหรือว่าตลาดซื้อขายนักเตะรอบก่อนๆของแมนยูเนี่ยชอบไปซื้อช้าแล้วก็พอซื้อช้าเนี่ยนักเตะก็ปรับตัวได้ช้าแล้วก็มีการเลือกใช้เนี่ยมันก็ต้องกินเวลาไปอีกนะฮะอาจจะ4เกม5เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วนะครับส่วนเรื่องของราสมุสฮอยลุนเพิ่มเติมนะครับสื่ออังกฤษเนี่ยเขาก็ได้มีการไปรวบรวมข้อมูลนะฮะแล้วก็มีการไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเบื้องหลังก่อนที่ราสมุสฮอยลุนเนี่ยจะเป็นที่สนใจของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ก่อนที่จะย้ายมาอาตาลันตารวมไปถึงมีทีมหลายๆทีมเนี่ยให้ความสนใจอีกด้วยนะครับราสมุสฮอยรุนเนี่ยเอาย้อนกลับไปตอนที่นักเตะเนี่ยอยู่กับทางสตอมกราดแล้วกันนะครับต้องบอกว่าฮอยลุนเนี่ยแรกเริ่มไม่ได้อยู่กับทางสตอมกราดนะก่อนหน้านั้นเขาก็ไปอยู่กับทีมอย่างพวกโคเปนเฮเกนอะไรมาก่อนนะครับแต่ว่าเอาแบบจุดที่เริ่มที่จะมีชื่อเสียงแล้วกันก็คือสตอมกราดนั่นแหละนะครับที่อย่างที่เราทราบกันก่อนที่จะย้ายมาอาตาลันตาเนาะเข้าใจกันตามนี้พอนะครับโดยผู้อำนวยการของสตอมกราดเนี่ยอย่างอันเดรสชิกเกอร์เนี่ยเขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าแนวคิดของทีมเนี่ยก็คือการสร้างทีมให้ประสบความสำเร็จโดยที่มีนักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่า 2-3 คนแล้วก็เน้นในเรื่องของการผลักดันดาวรุ่งขึ้นมาพัฒนาหรือว่ามองหาดาวรุ่งเข้ามาร่วมทีมนะครับทางสโมสรเนี่ยพยายามผลักดันพวกเขานะครับให้มีการก้าวไปในข้างหน้าอีกหลายก้าวหรือว่าพยายามผลักดันพวกบรรดาดาวรุ่งแหละให้มีการพัฒนาฝีเท้าแล้วก็มีเส้นทางอาชีพการค้าแข้งที่ดีขึ้นมากกว่านั้นนะครับทั้งเรื่องของการประสบความสำเร็จแล้วก็เรื่องของการย้ายทีมอะไรต่างๆนะครับราสมุสฮอยรุนเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างชั้นดีนะครับในการที่เจ้าตัวเนี่ยทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบสมบูรณ์แบบนะครับเขาย้ายเข้ามานะครับแล้วก็เขาเนี่ยมีความเก่งกาจนะช่วยให้เราเนี่ยบรรลุถึงเป้าหมายนะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองและหลังจากนั้นเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการย้ายไปสโมสรที่ใหญ่กว่าสตอมกราดนั่นเองนะครับจุดแข็งอย่างหนึ่งของราสมุสฮอยรุนเนี่ยนะครับเขามีโปรไฟล์ที่ชัดเจนมากซึ่งชิกเกอร์เนี่ยก็มีการอธิบายนะครับว่ารูปแบบการค้นหานักเตะของสโมสรเนี่ยเราจะดูไปที่โปรไฟล์นะครับแล้วก็ไปดูที่เรื่องของตำแหน่งอะไรต่างๆนะครับแต่สำหรับกองหน้าเนี่ยเราพยายามมองหาแบบว่ากองหน้าที่มีความแข็งแกร่งนะครับมีความเร็วมีความดุดันซึ่งเราก็ไปเจอราสมุสฮอยรุนนะฮะแล้วก็ได้มีการสำรวจได้มีการเช็คฟอร์มตั้งแต่เนิ่นๆนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ได้เห็นเรื่องของความเหมาะสมที่เราเนี่ยต้องดึงเขามาร่วมทีมในตอนนั้นนะครับส่วนหนึ่งก็คือเจ้าตัวเนี่ยมี character ที่ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยทางสโมสรสตอมกราดเนี่ยนะฮะก็ได้มีการติดต่อวิดีโอคอลไปหาทางครอบครัวแล้วก็นักเตะทันทีนะครับซึ่งพอได้แบบมีการพูดคุยกันเนี่ยได้สัมผัสแล้วเนี่ยรู้สึกว่านักเตะรายเนี่ยดาวรุ่งรายเนี่ยเป็นนักเตะที่มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากแล้วก็เป็นผู้เล่นอายุน้อยที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับในตอนนั้นเนี่ยวัยเพียงแค่18 ปีเท่านั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่อันเดรียสชิกเกอร์ผู้อำนวยการของทางสตรองกราดเนี่ยเขาก็มีการแบบเปิดเผยเบื้องหลังนะว่าเด็กคนเนี้ยก่อนที่จะย้ายมาต้นสังกัดของพวกเขาเนี่ยเป็นคนอย่างไรนะครับแล้วก็มีโปรไฟล์อะไรอย่างไรคุณสมบัติอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับจากนั้นครับมาที่คริสเตียนอิลเซอร์นะครับอิลเซอร์เนี่ยเป็นผู้จัดการทีมของสตรองกราดนะครับแล้วก็ได้มีการร่วมงานกับฮอยลุนมาอยู่แล้วนะฮะอย่างที่เราทราบกันนั่นแหละนะฮะเพราะว่าฮอยลุนก็เป็นเด็กเก่าของสตรองกราดอยู่นะครับอิลเซอร์เนี่ยเขาก็ได้มีการอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า เราเนี่ยต้องการศูนย์หน้าที่มีความเร็วนะครับแล้วก็มีความดุดันไปกับบอลได้ดีนะครับมีความแข็งแกร่งนะเพื่อทำลายคู่ต่อสู้นะครับหรือว่าทำลายแนวรับของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับซึ่งทางราสมุสฮอยรุนเนี่ยมีทั้งความเร็วแล้วก็การตัดสินใจที่รวดเร็วนั่นคือสิ่งที่เราเนี่ยต้องการแล้วก็นั่นคือจุดแข็งของทางราสมุสฮอยรุนอีกด้วยนะครับด้วยปรัชญาแล้วก็สไตล์การคุมทีมเนี่ยนะครับพอราสมุสฮอยลุนย้ายมาเนี่ยนะครับมันก็เป็นการต่อเติมหรือว่าเสริมเรื่องของศักยภาพที่มันลงตัวเป็นอย่างมากนะครับย้ายมาแล้วก็ราสมุสฮอยรุนเนี่ยปรับตัวได้ง่ายนะฮะแล้วก็เรื่องของสไตล์การเล่นก็เหมาะสมกับทีมอยู่แล้วนะครับมันก็เลยเป็นส่วนเสริมที่ลงตัวนะฮะเขามีความสามารถนะครับแล้วก็มีความเร็วนะฮะสภาพร่างกายก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากสภาพร่างกายโดยรวมนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ทำงานอย่างหนักมากนะฮะไปกับบอลได้ดีอะไรต่างๆนะครับนะเอลเซอร์กล่าวต่อนะครับว่าก่อนที่เราจะเซ็นสัญญากับทางราสมุสฮอยรุนเนี่ยเรามีการติดตามผลงานของฮอยรุนอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็มองได้ว่าดาวรุ่งรายเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลนะครับพอราสมุสฮอยรุนเนี่ยย้ายมาร่วมทีมสตอมกราสแรกๆเนี่ยนะฮะเขาสามารถสร้างความประทับใจให้กับทางสโมสรในทุกๆด้านได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็กับทุกคนอีกด้วยเขาเป็นมิตรเขาเป็นคนที่เฮฮานะครับแล้วก็ไม่ถือตัวไม่แบบหยิ่งอะไรประมาณนั้นนะครับรวมไปถึงมีความห้าวด้วยนะครับซึ่งย้อนกลับไปครับในตอนที่สโมสรเนี่ยเจอกับคู่แข่งแล้วก็ในเกมนัดนั้นเนี่ยนะฮะทางราสมุสฮอยรุนเนี่ยทำประตูได้ด้วยพอราสมุสฮอยรุนทำได้เนี่ยนะครับเขาเนี่ยเลือกที่จะวิ่งไปดีใจต่อหน้าแฟนบอลของคู่แข่งนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการไปดีใจแบบนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่กุนซือของทางสตอมกราสอย่างเอลเซอร์เนี่ยเขาก็มีการอธิบายว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะแต่มันก็เป็น character ของเจ้าตัวนั่นแหละที่แบบมีความห้าวมีความแบบซึ่งก็ยังเด็กอยู่นะครับห้าวๆหน่อยนะฮะพร้อมบวกอะไรประมาณนั้นนะครับรวมไปถึงราสมุสฮอยรุนเนี่ยเป็นนักเตะที่รับแรงกดดันได้ดีนะครับไม่ว่าคุณเนี่ยจะเล่นในสนามที่ใหญ่หรือว่าเล็กก็ตามแฟนบอลเท่าไหนก็ตามนะฮะราสมุสฮอยรุนเนี่ยไม่มีความกดดันเลยนะครับเขาเนี่ยพร้อมเล่นเพื่อแฟนบอลนะครับแล้วก็แม้ว่าจะเป็นสนามที่ใหญ่แฟนบอลแบบเต็มความจุเขาก็เล่นแบบไม่กดดันผ่อนคลายรับแรงกดดันได้ดีทั้งที่อายุยังน้อยนะครับเจ้าตัวมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมครับแล้วก็เวลาลงเล่นเนี่ยเจ้าตัวแบบจะมีออร่าแบบเปล่งประกายมากๆในยามลงเล่นนะฮะทำให้แฟนบอลเนี่ยสนใจแล้วก็โฟกัสเด็กคนนี้เป็นพิเศษนะครับไม่สำคัญครับว่าคุณเนี่ยจะเตะในบ้านหรือว่านอกบ้านเนี่ยซึ่งทางราสมุสฮอยรุนเนี่ยรับมือเกี่ยวกับความกดดันได้ดีมากๆรวมไปถึงราสมุสฮอยรุนเป็นคนที่เล่นบอลแล้วก็ entertain แฟนบอลนะก็คือแบบอารมณ์ประมาณว่าเขาเนี่ยเป็น rockstar นะฮะแล้วก็มีแฟนบอลมีแฟนเพลงเนี่ยเข้ามาดูนะฮะแล้วก็ทางราสมุสฮอยรุนก็มักจะแบบเฮ้ยมีการปลุกเร้าแฟนบอลนะครับทำให้แฟนบอลเนี่ยตื่นตาตื่นใจอารมณ์ประมาณว่าเราไปนั่งดู Lionel Messi หรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เราเนี่ยรู้สึกแบบประทับใจแล้วก็แบบหยุดมองไม่ได้หยุดชมไม่ได้นะครับเราอยากเห็นแบบโรนัลโดได้บอลเราอยากเห็นแบบโรนัลโดเลี้ยงผ่านอะไรประมาณนั้นเมื่อสมัยก่อนนะครับซึ่งอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฮะที่ ทางเอลเซอร์พยายามอธิบายเกี่ยวกับลาสมุสฮอยรุนนะครับในยามลงเล่นนะฮะก็นี่คือคร่าวๆแล้วกันนะครับที่เอามาให้รับฟังกันนะครับมันเป็นบทสัมภาษณ์ของ director ของฝั่ง Sturm Graz นะฮะแล้วก็ทางผู้จัดการทีมของทาง Sturm Graz นะฮะที่เคยร่วมงานกับราสมุสฮอยรุนมาก่อนนะครับแล้วก็มีการอธิบายอะไรต่างๆนานานั่นแหละนะครับที่เกี่ยวกับดาวรุ่งรายนี้ที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามาดู heat map เนี่ยนะฮะฮอยรุนเนี่ยไม่ใช่ศูนย์หน้าที่อยู่แต่ใกล้แบบบริเวณกรอบสี่เหลี่ยมฝ่ายตรงข้ามหรือว่าในกรอบเขตโทษเท่านั้นครับเขาเนี่ยเป็นศูนย์หน้าที่เคลื่อนที่มีความหลากหลายทั้งด้านซ้ายนะครับถ้าคิดกันง่ายๆก็คือบริเวณตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็บริเวณที่บรูโน่ยืนรวมไปถึงบริเวณที่เป็นตัวริมเส้นฝั่งขวาแต่ว่าจะมีการออกมาลงมาล้วงบอลบริเวณริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะหรือว่ากลางรุกฝั่งขวาแล้วกันนะครับส่วนตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยเขายืนอยู่แล้วนะฮะอันนั้นก็เป็น heat map ที่เราน่าจะทราบกันดีนะครับแล้วก็เรื่องของการทำประตูส่วนใหญ่ก็การทำประตูเนี่ยจะเกิดขึ้นในบริเวณกรอบเขตโทษนั่นแหละนะครับอาจจะมีบางประตูที่ทำได้นอกกรอบเขตโทษเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับก็ทีเด็ดอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับซึ่งเรื่องของการจบสกอร์อะไรต่างๆก็ถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยอาจจะมีการพัฒนากันต่อทีหนึ่งนะครับแล้วก็สถิติทางด้านอื่นๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของการที่ทำประตูจาก Open Play นะครับก็อยู่ที่อันดับ 7 นะฮะ 0.44 นะครับแล้วก็ยิงเข้ากรอบ 1.37 นะฮะอยู่อันดับที่ 8 ของลีกเลยนะครับแล้วก็มีการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเนี่ยอยู่ที่ 6.92 เป็นอันดับ 3 นะครับรวมไปถึงการดวลกับคู่แข่งแบบ 50-50 นะฮะอยู่อันดับที่ 6 3.78 นะครับแล้วก็มีการครอบครองบอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ 0.83 นะฮะหรือว่าอันดับที่ 38 นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของราสมุสฮอยรุนที่เอามาให้รับฟังกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของคำอธิบายเกี่ยวกับ character เกี่ยวกับโปรไฟล์อะไรต่างๆของฮอยลุนนะที่ซึ่งออกมาจากคนที่เคยร่วมงานกับฮอยลุนนี่แหละให้สัมภาษณ์กันออกมานะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของเมสันเมาส์นะครับที่สื่ออังกฤษนะครับเขาก็ได้มีการพูดถึงตำแหน่งของเมสันเมาส์นะครับตกลงแล้วเนี่ยเมสันเมาส์เล่นตำแหน่งไหนเบอร์ 10 ได้ไหมปีกได้ไหมเป็นแบบ box to box ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เอริกเทนฮากจะใช้ในรูปแบบแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวสรุปให้เราฟังกันนะครับตำแหน่งที่น่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดก็คือตำแหน่งแทนที่คริสเตียน เอริกเซนนี่แหละนะครับที่มันน่าจะเกิดขึ้นนะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ 4-2-3-1 ยืนใกล้ๆกับคาเซเมโร่เยื้องๆคาเซเมโร่ไปหน่อยหรือว่า 4-3 ให้คาเซเมโร่เนี่ยยืนเป็นตัวรับตัวเดียวแล้วก็ถัดขึ้นไปเป็นในรายของเมสันเมาส์กับบรูโน่ไปเลยมันก็สามารถทำได้นะครับเมสันเมาส์ก็เล่นได้แบบหลากหลายในพื้นที่กองกลางเหมือนกันนะครับนี่คือตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งแทนที่เอริกเซนแบบง่ายๆไปเลยให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันแบบง่ายๆตามนี้นะครับและถามว่าบทบาทไหนที่เจ้าตัวเนี่ยชอบมากที่สุดเจ้าตัวเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาเนี่ยชื่นชอบในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข8นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยลงเล่นตั้งแต่เด็กมาแล้วนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นล่ะมีไหมเมสันเมาส์ก็บอกว่าเขาสามารถลงเล่นได้ใน รูปแบบหน้าที่แบบ box to box ก็คือเกมรับก็ลงมาช่วยได้นะครับหรือถ้าเกิดให้เขายืดหยุ่นไปเล่นเกมรุกด้วยก็ได้เหมือนกันแบบ box to box แหละทุกคนน่าจะเข้าใจกันง่ายนะครับในระหว่างเล่นเกมรับแล้วก็เติมขึ้นมาเล่นเกมรุกมาช่วยในเรื่องของการแอสซิสต์การทำประตูเนี่ยเขาก็สามารถทำได้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีความสามารถที่หลากหลายแล้วก็สามารถปรับตัวกับการเล่นในพื้นที่แนวรุกได้แล้วก็พื้นที่เชิงลึกได้ก็คือเกมรับนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เมสันเมาท์พูดเองนะเพราะฉะนั้นผู้เล่นที่เป็นแบบลงมารับหรือว่ายืนสูงเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับจากนั้นครับตัวเดิมเส้นฝั่งซ้ายสื่ออังกฤษเนี่ยเขาก็มองนะว่าซึ่งโทมัสทูเคิลเนี่ยเล่นในระบบ 3-4-2-1 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปดูเรื่องของ heat map เนี่ยเมสันเมาท์จะเล่นในรูปแบบเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเยื้องฝั่งซ้ายนะไม่ใช่แบบตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับถ้าถามว่าไปยืนตัวริมเส้นฝั่งซ้ายได้ไหมก็ยืนได้แต่ถ้าเกิดอ้างถึงเรื่องของระบบการเล่นของโทมัสทูเคิลที่เมสันเมาท์เคยยืนเนี่ยเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายเยื้องซ้ายนะครับต้องย้ำกันก่อนเยื้องฝั่งซ้ายก็มีการออกซ้ายบ้างแต่ว่าไม่ได้ค้ำเป็นตัวริมเส้นเลยแบบนั้นไม่ใช่นะฮะและถ้าเกิดมองว่ามายืนเป็นตัวริมเส้นแบบนั้นได้ไหมมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในแง่ที่แรดฟอร์ดเนี่ยโดนผลักดันขึ้นไปเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเมสันเมาท์ก็มายืนทดแทนกันไปในบางเกมหรือว่ามีการยืดหยุ่นนั่นเองหรืออาจจะมองในรูปแบบแบบเอาเมสันเมาท์มาเล่นเป็นแบบมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายอาจจะมองในเรื่องของรูปภาพเนี่ยเป็นตัวริมเส้นแหละแต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยก็หุบเข้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับอารมณ์ประมาณฮวนมาต้าเคยเล่นนะฮะทุกคนน่าจะคิดภาพมันออกนะครับตำแหน่งการยืนก็คือตามรูปภาพยืนฝั่งขวาแต่ว่าพอเล่นจริงๆเนี่ยหุบเข้ามาตรงกลางบรูโน่อย่างนี้นะครับคือไม่ได้ค้ำทางฝั่งขวาซะทีเดียวแต่ว่าหุบเข้ามาตรงกลางบ่อยครั้งแล้วก็ให้วันบิซาก้ากับดาโลเนี่ยเติมขึ้นมาเป็นตัวริมเส้นแทนน่าจะเข้าใจความหมายผมดีนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่มีการพูดถึงกันก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกได้ไหมก็ไม่ได้มีปัญหาครับทางเมสันเมาท์ก็เล่นได้อยู่แล้วนะฮะมีซีซั่นหนึ่งที่การันตีว่าเขาเนี่ยสามารถแบบมีคุณสมบัติในเรื่องของการแอสซิสต์แล้วก็การจบสกอร์ได้นะครับนั่นก็คือซีซั่น 2021 จนถึง 22 เป็นซีซั่นที่ดีนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับเขายิงไปทั้งหมด 11 ประตูแล้วก็ 10 แอสซิสต์นะครับส่วนใหญ่เขาก็ยืนในตำแหน่งตัวมิดฟิลด์ตัวรุกนั่นเองนะครับ playmaker นั่นแหละตำแหน่งของทางบรูโน่เพราะฉะนั้นเรื่องของตำแหน่งนี้ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันแล้วก็เจ้าตัวเล่นได้นะครับสถิติก็มีให้เห็นนะฮะไม่ใช่ซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะซีซั่นก่อนหน้านั้นอีกนะครับส่วนเรื่องของตำแหน่งด้านขวาเล่นได้ไหมก็จะคล้ายๆกับด้านซ้ายครับเล่นได้แต่ว่าก็คงไม่ใช่แบบตัวริมเส้นที่ไปประจำการฝั่งขวาเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็มีตัวริมเส้นฝั่งขวาขาประจำอยู่แล้วก็คือแอนโทนีถูกไหมครับก็อาจจะมีการปรับใช้ในรูปแบบที่ผมเคยอธิบายไปเหมือนกับตัวถ้าเกิดแบบมีการคาดการณ์กันออกมาว่าไปเล่นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนั่นแหละนะฮะอธิบายไปแล้วนะเรื่องของฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายมันจะคล้ายๆกันนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับเราจะได้เรื่องของการเตะลูกนิ่งนะครับเมสันเมาท์ก็ให้สัมภาษณ์กับการเปิดตัวกับทางฝั่งแมนยูชัดเจนนะครับว่าซึ่งเขาเนี่ยก็พยายามแบบว่า ซ้อมเรื่องของการเตะลูกนิ่งลูกฟรีคิกอะไรต่างๆนะครับโดยที่มีไอดอลเนี่ยก็คือเดวิดเบคแฮมแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะได้รับคุณภาพจากจุดๆนี้ด้วยฮะก็คือลูกนิ่งอะไรต่างๆจากเมสันเมาท์นะฮะโอเคนี่คือสิ่งที่สื่ออังกฤษเขาขอกันออกมานะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาปิดท้ายกันครับเรื่องของเดวิดเดคานะครับมีรายงานจาก Evening Standard มีการระบุกันออกมาครับว่าการที่แมนยูกับเดวิดเดคาเนี่ยจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งเนี่ยยังไม่ตัดโอกาสนะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะฮะเรื่องดังกล่าวนะครับก็คือการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่นั่นเองนะครับในลำดับเดียวกันครับในรายของดีเนสันเนี่ยนะฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องการเซ็นสัญญากับดีเนสันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มีการติดต่อกับทางสโมสรแมนยูเป็นประจำนะครับตำแหน่งของทางดีเนสันเนี่ยก็คือสามารถย้ายทีมได้สโมสรก็อนุญาตให้ย้ายทีมเช่นเดียวกันและดูเหมือนว่าผู้รักษาประตูรายนี้ก็มีความสนใจแบบนั้นด้วยนะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งในเรื่องของเดวิดเดคาครับมุมมองจาก ESPN มีการระบุออกมานะครับว่าแมนยูยังคงมีการวางแผนที่จะจัดการเจรจาคุยสัญญากับเดวิดเดคาแบบตัวต่อตัวรวมไปถึงการหารือเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ให้มันมีความลงตัวมากที่สุดนะครับถึงแม้ว่าจะมีการมองกันว่าเดวิดเดคาเนี่ยอาจจะไม่ใช่มือหนึ่งของแมนยูต่อไปแล้วนะฮะในช่วงซีซั่นหน้าเพราะว่าแมนยูเนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับอันเดร โอนาน่านั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ